สบายดีสบายดีกันเบิดทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LySaoLao ล้องชานเนาะ ซึ่งคลิปนี้เนาะเฮาก็มาเปิดคลิปอยู่ที่แปะแปะสวนยางนี้เนาะเฮาสิพากันไปขุดอ้นแบบวิถีชีวิตอยู่ชนบทลาวเนาะทุกคนเฮาสิไป มีพ่อน้องลี่แล้วก็น้องปานน้องแพนเค้กแล้วก็พ่อน้องแพนเค้กเนาะขุดอยู่ต้องได้ข้ามน้ำไปคืออ่าคลิปก่อนๆตั้งแต่ดนพู้นเลยเนาะ
ไปฮะไอลี่
เออบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าจักเดือนแล้วเนาะ
ไอลี่ไอเลอ
ถ้าผู้ใดบ่มักคลิปแนวแนวนี้เกี่ยวกับสัตว์ป่าหรือว่าอีหยังที่เฮาไปหามาเนาะก็สามารถ กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยเนาะเพราะว่าคลิปนี้เฮาจะพากันไปขุดอ้นมาเลี้ยงมาเพาะพันธุ์เนาะ เอามาเลี้ยง เพื่อขยายพันธุ์บ่ให้มันสูญพันธุ์ไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้หัน
โอ้ย
อันอยู่ตามแบบ
ที่เด้อ คุ้มมันนี่วะ
ชนบทลาวนี้ค่อนข้างว่าเริ่มสูญพันธุ์ไปแล้วเนาะ
เพื่อ แล้วเพื่อเขา
มันเข้าสักเจวะ
ไปใส่
มันกวาดต้นไม้แห้ง
อืมตอนนี้เฮา มาอยู่ที่นี้
มึงเชื่อเพิ่นมักเด้
น้องแพนเค้ก
มัด
แล้วก็น้องปาน
เที่ยวยาเขาใส่กระแจอยู่แล้ว
สบายดี สบายดี เจ๊
เลิกวันนี้
โอ้ เลิกก็นี่เนาะ
แกวันทรง
จริงหัวจากเลิกจากตื่นหูแล้วเราไม่ได้ไปเคือ
ขนาดไปตอนนั้นนำอยู่พูนก็ยังลึก
รถปั่นเข้าความจะบ่นะ
ความบ่ได้ติรถอีแตกนะนี่นะเขาใส่เหือ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ฟากพุ่นเลยเนาะ ตอนนี้ยังหาวิธีข้ามน้ำอยู่น้องป่านที่ข้ามเนี่ยเด้อลอยข้ามเอาเด้อ
อืม
<laughs>
ว่ามาลึกอยู่แถวนี้
อู้เลิกขนาด
มาลึกอยู่แถวนี้
<laughs>
เห็นครับก็ มาเป็นปาก
นี่ทุกคนอยู่บอนนี้เนาะที่เราจะลงมือขุดในมือนี้เนาะ นี่อยู่แถวนี้เลยเนาะเราก็บ่ฮู้เบิ่งดอกนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
นี่ไปคุยกัน
สิเด้อ
ลุง
เออมันสิมีคุยมันเนาะ เออเนี่ยอยู่หั่นดิ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวที่เพิ่นขุด ก่อนหน้านี้เนาะนี่
รุ่นเทสามแบบนี้ค่ะ
นี่ ห้องอันนี้แหละทุกคนนี่ โอ้ก่อนสิได้มันบ่ธรรมดาก่อนสิได้ตัวอุ่นนี่ ตุทะกับปานนั่นได้อยู่แถวนี้นะ
อืมแถวคุณไล่กันเท่านี้มันแป่นบ่มีปันเด้อ
แม่นะ
อืมแถวนั้นเขาแห้งตึบ
ว่ามันนั้นจะมันนั้นจะไปแล้วแล้วเก้าอ่ะ
จังเลย อยู่ลมบ่มีคุยวะ
มีหรือบ่อยู่ลุงก็มีกัน
โอ้หมด
กันน้อยเดียวมันโยนเอาดำขี้ควายเก่า
หมดทีบเลย
ตอนนี้กา กำลังซอกหาหูมันเนาะทุกคน นี่
รู้สึกหน้าใช่ป่ะ อืมทุกอย่าง
โอ้ยคือว่าน้อยเดี๋ยวเนาะอ้นแล้วก็ได้
น้อยว่ะ บ่ได้ฮอดโลจ้ะว่ะ
ว่า
ว่าเดี๋ยวควงจ้ะว่ะ
ส่วนหลายอ้นนี่มันสิอยู่นำกอไผ่นี่เลยว่ะ
อืม
ก็ไม่ชอบ
เออก็ไม่ซอดเนาะนี่ กอนอไม่ซอด ต้องใช้ความอดทนขนาดใดจึงขุดได้อ้นนี่
ตอนนั้นก็ฮอดแรงบ่ลี่เนาะ
เออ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 
อ้าวเขารู้ว่าบ่ยาน
เป็นไม่แย่เลย
อ้นนี่ฮะก่อนเพิ่นสิฮู้หันแม่นอันเพิ่นได้ยินเสียงมันเนาะทุกคนแบบขี่เหือกายไปกายมาแล้วได้ยินเสียงมันนั้น กัดกินอันนั้นแล้วเพิ่นจึงฮู้
ห้า
ว่ามีเออกัดกินหากไม้
โอ้ยบ่แม่นออกแล้วว่าบุญ
เนย
ฮะ
เนี่ย
ออกแล้วตินี่
อ้าว เขายินแต่ค่อยมาตั้งแต่หัวแรกนั่นเด้
โอ้จึงปึง
เอามันกินมื้อเดียวนึงวะพอ
เรื่องอะไรมันเข้ามา
คือว่าออกไวแฮะ
ค่อยมาตั้งหัวแรกก็ วันดึกค่อยถูกได้มา แล้วมื้อเช้านี้ค่อยขึ้นมาเบิ่ง
พูดอยู่นี่นะ
มันหูเมื่อหูเก้าอ่ะ
เมื่อได้มันขึ้นมา
นี่
มันออกมันออกไปทางเดิมเนาะ
ออกแล้ว
เอาไม้ซอดลงไป คันมีอ้นแล้วมันหักสิดันดันมาวะพอ ซอดไม้ไปนะ
มันบอกใคร
เออ
อยากจะออกเลย
ยานว่าออกละ
โตมันได้บาท
<laughs> ทุกคนตอนนี้คุดเบิ้งรอบๆแล้วเนาะพอสำรวจเบิ้งละว่าออกออกแล้วว่าซั่น มันบ่ได้ละ
มันกินแตะพุ่นมาอ้นน่ะ
<laughs>
มันเข้าซุ่มเฮียซุ่มนั้นมันออกแตะพุ่นมา ออกมาแล้วมันมาเข้านี้
อืม
ของโลน
อืมมงโลแล้วเบิ่งหูทางพุ่นไปตึ้งตึ้ง
ไปคิดได้ก่อน
โอ้ยยาบ่พุ่นละขึ้นไปเข่งพุ่นละนั่นน่ะ บ่ได้ลอบขึ้นไปเบิ่งเข่งเนาะ มันออกแล้วออกบันเดึกนั้น ตอนหัวแรงยังกัดอยู่เด้ แล้วค่อยก็ลงเพียกอยู่นี่ ค่อยไปเลาะเบิ่งเข่งก่อนเด้อ
ทุกคนตอนนี้เฮากะสิเมื่อแล้วเนาะทุกคนเพราะว่ามันออกละ มันย้ายไปกินอยู่บ่อนอื่นแล้วเนาะแต่ว่าเฮายังบ่ฮู้บ่อนมันกินเนาะแล้วเขาเลยว่าสิพากันเมื่อเนาะเมื่อกี้นี้พอน้องแพนเค้กหัน
เออเอาแล้วส่วนน่ะ เออ
ลูกน้ำเด้
อันย่างไปซอกอยู่เทิงพูนเนาะ ก็ไม่ ไม่เห็นนะคะ แล้วเฮาก็เลยว่าสิเมื่อ
จับมือสาลี่ไปบ่
บ่แล้วโอ้น้ำเลิกเพียงคอพุ่นนะ ถ้าไปท่าขี้ล่างประตู โอ้น้ำเย็นขนาดน้ำห้วยตัวนี้
ให้พ่อจับ
โอ้ยหรือว่ามันไปทางเดิมมันเนาะ นี่มันกินซุ้มเฮียซุ้มนี้
พ่ออยู่นี่เด้อ
มันออกจากซุ้มนี้ไป
กำลังจะเดินทางกลับกันนะคะ
พ่อ
เออแต่มันรอดทางมามือแรงยินละแต่มันอยู่ทางนั้น
เน่อยู่นี่เด้อ
แต่มันมาแถวนั้นแถวกิ่งนั้น
ข้ามน้ำ น้ำเลิกเลิกแหละ
มามือแรง
ได้ลูกลอยเลย
ลอยแล้วไหมลอยได้ปะ
โตไผโตมัน
ไปตัวไผ่ตัวมันจ้ะ
อ่า วันนี้นันเด้อ
เออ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 
อู้
อ่ะ เมื่อขาเมื่อบุคือขามาเปียกแล้วแหละเออ เมื่อยแล้ว
ไม่ค่ะย่า
เมื่อยกะยา
อู้
โอ้ คักเลย
สำรวจ แล้วละ อืม อย่าง อืม จะ
นะฮักคอไล่น้ำปานเด้อ เน่งเจ้าดำหมดทุกคน
ก็มันไปของกัน
เออ <laughs> จุบคนปาน เออเออเออ
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะทุกคนไปเจอกันอยู่ฝั่งนั้นพุ่นเนาะอู้นบอนขาวๆพุ่นเนาะ
จุบ จุบปานเดียว
<laughs> น้ำเลิกแหง
เอาดิ
สภาพผู้เด็กอะ เบิ่งดูปาน สภาพเจรังผู้ตูนะเปียกหน่อยนึงเนาะ
เรียกเขาสิ
<laughs>
เอาสิ น้ำ
โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะก็จะปิดกันปิดกันไปเท่านี้เนาะ
จะไม่เดี๋ยวท่วมหัวแล้ว
ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเคบ๊ายบาย
บาย
เทื่อนี้บ่ได้เนาะเทื่อหน้าจึง
บ๊ายบาย
มาเจอกันใหม่เด้อทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เบิ่ง ยุง <laughs> ยุงกัดหน้าผาก โอเคบ๊ายบาย
บาย ขอให้กดกดไลค์กดแชร์